ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยแหลมสิงห์ช็อป รับบริการเติมเกมฟีฟ่าโมบายเฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
อันเดรโอนาน่าคุณหัวละในวันที่ผมเอาฮาแล้วคุณจะเสียน้ำตาในวันที่ผมเอาจริงก็กราบสวีดัสสวัสดีชาว เอฟ ซี ไว้ทุกคนท่านกราบสวัสดีชาวเด็กแดนทุกคนไม่ว่าเป็นสายเติมสายพาร์ทและสายฟรีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับผมนะกราบผมแหลมสิงห์นั้นก็จะมาทำคลิปที่หลายๆคนขอมาตั้งแต่โหตั้งแต่กอยันอีรักเข้าเลยโอนาน่าให้หน่อยครับพี่โอนาน่าให้หน่อยอยากเห็นจริงๆพี่โอนาน่ารีวิวให้หน่อยครับมันถึงเวลาแล้วครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีทั้งบุฟฟอนมันมีทั้งนอยเออร์นะครับและวันนี้ครับโอนาน่ากับร่างที่ไม่ได้อยู่กับแมนยูแล้วเราจะทำการเอาโอนาน่านั้นมาเล่นกับทีมแมนยูไม่รู้ว่าจะดีที่สุดหรือไม่แต่เอาเป็นว่าแมนยูที่เท่าที่มีในทีมผมณตอนนี้นะครับจะเป็นตัวเม็ดเทาและโอนาน่าจะเป็นตัวเม็ดส้มเกือบจะตัวเดียวของทั้งทีมนะครับเพราะฉะนั้นโอนาน่าก็จะเป็นตัวที่ต้องแบกที่สุดในทีมนั่นเองครับโดยผมก็ได้ทำการดักซื้อมาเป็นตัวเม็ดส้มในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ล้านนะครับผมนะก็ดักมานะครับแล้วก็ผมก็ได้ทำการลองจัดแผนเล็กๆน้อยดูแล้วนะครับแมนยูเนี่ย แอล บี อาร์ บี มันกากไว้ทุกคนเราจะต้องใช้แผนหลังสามเพราะว่ากองหลังเนี่ยมันมีเยอะพอสมควรนะครับก็มาดูกันว่าทีมเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราเอาตัวแรกที่เราทำการจะรีวิวในวันนี้ลงไปก่อนเลยครับนั่นก็คือโอนาน่าครับที่เพิ่งดักมาเนาะนะครับแล้วก็นักเตะที่ผมมีในทีมทีนี้จะมีใครบ้างครับถ้าทุกคนได้ดูคลิปที่ผมเปิดแพ็คมาวันแรกที่กิจใหม่เข้าผมเอาชาวตั้นมาแน่นอนครับชาวตั้นลงไปเลยแล้วก็ยาสตัมนะครับเราก็ได้มาเช่นกันนะครับอันนี้คือได้จากแพ็คที่เราเปิดมาวันแรกนะครับที่เราได้สตัมกับชาวตั้นมานะครับแล้วก็เวลูนี่เนี่ยถ้าใครได้ดูคลิปเมื่อวานไปนะครับใครยังไม่ไปดูไปดูนะในแพ็ค สามพันห้าร้อย เราก็เปิดได้มานะครับในส่วนของเวลูนี่แล้วก็นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวเก่าๆนะครับเนี่ยพอสโคผมก็เปิดมาได้เช่นกันนะครับแล้วก็มีไมเคิลคาลิกนะครับตัวนี้ก็ได้มาเช่นกันนะครับผมนะแล้วก็จะมีในส่วนของนี่ครับแฮร์รี่แม็กควายพร้อมกับมัทไทเดลิกประมาณนี้นะครับนักเตะที่เรามีอยู่ณปัจจุบันโดยนักเตะที่เราขาดนั้นก็จะมีอยู่ประมาณนี้เลยทุกคนแต่ละตำแหน่งนะครับเนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องไปซื้อกันเอาในตำแหน่งที่เหลือนะครับที่จริงก็สามารถเอาเอ็มมูโมแล้วก็มาคัตแรดฟอร์ดลงได้นะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราลองไปดูตัวก่อนแต่ว่าตรงเนี้ยยังไงผมว่ามันก็ต้องเป็นกัปตันบูโน่นะครับเดี๋ยวเราไปดู ในตลาดกันก่อนนะครับว่าเราจะได้ตัวเม็ดไหนมาบ้างสำหรับสามตำแหน่งที่เหลือนะครับแล้วเราก็มา train แต่ละตำแหน่งกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันเนี่ยก่อนที่จะไปรับชมกันนะนะครับดูกันจนถึงตอนนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้และคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับผมนะถ้ากดไลค์ถ้ากดแชร์กันแล้วเนี่ยก็มาดูว่าเราจะได้ตัวไหนเข้าทีมเราบ้างนะครับนะอย่าลืมนะทุกคนกระทืบไลค์กด sub กดแชร์ให้ด้วยนะมันจะปีใหม่แล้วเว้ยขอคลิปสวยๆงามๆหน่อยโอเคถ้ากดกันแล้วป่ะเดี๋ยวเราไปดูในตลาดกันนะครับว่าจะช็อปตัวไหนได้บ้างไปฮะมาครับและนักเตะแต่ละตัวผมว่าคัดสรรออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัว อาร์ เอ็ม ของเราเนี่ยผมจะใช้เป็น เอ็ม มูโม นะครับแต่ เอ็ม มูโม ราคาตลาดบั๊กอยู่นะครับก็เลยจะขอเป็นเอาเป็นตัวเม็ดเทาได้เลยครับเพราะว่ายังไงผมยังไม่มี เอ็ม มูโม ผมแลกเลยละกันนะครับยอมเสียได้ครับเพราะว่าอย่างน้อยได้ อี เอ็กซ์ พี ครับนะฮะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ผมยังไม่ไม่ไม่เคยเปิดได้ไงอ่าก็ถือว่าแลกมาเลยครับนะแต่เดี๋ยวเล่นเสร็จก็เดี๋ยวย่อยแล้วกันนะครับแต่ส่วนบูโน่เนี่ยมันยังพอหาซื้อในตลาดได้เราก็จะซื้อเอาเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรามีแล้วก็คือตำแหน่งของนี่ครับ ซี เอ็ม อย่างบูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู หรือว่า อาร์ เอ็ม อย่าง เอ็ม บูโม ที่เราเพิ่งแลกมาแล้วมันจะขาดอยู่ตำแหน่งเดียวครับนั่นก็คือตำแหน่งของ แอล เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยเท่าที่จะดีที่สุดนะณตอนนี้ที่ผมมองเห็นเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของชวายสไตเกอร์นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเอาเป็นชวายสไตเกอร์ล่างนี้เลยนะครับเพราะว่าราคามันไม่ได้ bug ด้วยนะทุกคนนะครับก็เดี๋ยวจัดเป็นตัวนี้เลยละกันนะครับสำหรับบาสเตียนชวายสไตเกอร์ครับนี่ฮะ สี่พันแปดร้อย ล้านครับเงินมันเหลือเงินมันเหลือเว้ยนี่ฮะ รับมาเลยแล้วก็ มาในส่วนของ ในทีมเรา บาสเตียนก็ลงในส่วนของ แอล เอ็ม ครับแล้วก็กลางลุกเป็นในส่วนของบูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็ อาร์ เอ็ม อ้าวเมื่อกี้ไปดึงใครใส่แล้วนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยแก้ครับนี่ครับ อาร์ เอ็ม เป็น เอ็ม มูโม ครับเรียบร้อยอ๋อเมื่อกี้ชาวตันโอเคนี่ครับทีมของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยมันผิดตำแหน่งเยอะหน่อยนะคนดูนะครับนะมันก็เลย over ดูน้อยๆนะครับเพราะว่าตัวนี้มันต้องเป็นเม็ดส้มสามารถยืนตำแหน่งนี้ได้ตัวนี้ก็ต้องเป็นเม็ดส้มถึงจะยืนตำแหน่งนี้ได้ตัวนี้ก็ต้องเป็นเม็ดส้มถึงจะยืนตำแหน่งนี้ได้โดยที่ไม่โดนหัก over นะครับอ่ะเดี๋ยวผมตีตัวนี้เลยอัพตัวนี้ก่อน ปั๊บพอผมอัพตัวนี้ over น่าจะขึ้นไปหนึ่งร้อยสิบแปดใช่ไหมอ่าใช่นะครับโอเคประมาณนี้เลยครับผมสำหรับทีมของเราสำหรับทีมชุดนี้เดี๋ยวผมขอทำการย้ายค่า train ใส่ทุกตัวแล้วก็ไปดูการเล่นในเกมกันเลยครับแต่ว่าก่อนที่ไปเล่นมันต้องให้ดูค่าพลังตัวหลักของเราก่อนสิเออเกือบลืมเลยคนดูเกือบลืมเลยไม่ทักหน่อยอ่ะมันต้องให้ดูค่าพลังตัวที่เรามารีวิวหน่อยเผื่อมีคนเอาไปใช้ตามเราจริงๆนะครับเออในวันที่เขาเอาจริงเนี่ยไม่ได้นะมาอัพเป็นอันนี้นะ โอเคนี่ครับค่าพลัง เดี๋ยว train สามสิบด้วย เดี๋ยวทุกคนบอกโอ้โหไม่ train สามสิบล่ะแหลมนี่ครับพุ่งตัวสองร้อยแปดครับคุมตำแหน่งสองร้อยสามรับบอลหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดตอบสนองหนึ่งร้อยเก้าสิบการเตะหนึ่งร้อยหกสิบหกและสภาพร่างกายหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าออกมาตัดบอลเนี่ยแปดสิบหกเลยนะคนดูถือว่าเยอะมากนะนะฮะสำหรับโอนาน่านี่ฮะตัวนี้ก็เดี๋ยวผมขอย้ายค่า train เข้าทุกตัวแล้วก็ไปดูการเล่นในเกมกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับโอนาน่าล่างหนึ่งร้อยสิบสองที่ทุกคนขอกันมาเยอะมากๆอันดับต้นๆเลยนะครับไปดูการเล่นในเกมกันเลยฮะมาครับเกมแรก ของพี่โอนาน่าของเรา เจอกับเฮ้ย ก็ใจเขาไปทางอาร์นอนอยู่นะแต่เขาไม่ได้ไปสุดแต่ของเราเนี่ยแน่นอนครับ ดูโลโก้ทีมครับ ดูโลโก้ทีมครับอ้าว ชิบหายใจ <laughs> เปิดมาก็เตะออกแล้วผม โอ้ยอย่าบอกเหรอเปิดเหรอเปิดโคกเหรอ เกือบหาย ลูนี่มาที่ชาวตันครับชาวตัน เรียบร้อยแล้วลูกนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด หนึ่งศูนย์ครับ ด้วยคุณปู่บ๊อบบี้ชาวตันครับ งานมาละยิงมา ยิงมาไหมโอ้โหเขาจะเลี้ยงเข้าตัดมุมแบบหายร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ได้ครับมาเทนเรียบร้อยครับครึ่งแรกเรานำไปก่อนครับ หนึ่งศูนย์ เขาเอาชาวตั้นลงมาแทน TOTY ว่ะ เอาว่ะเห็นชาวตั้นเรายิงไงอองลียังไงจะปั่นมุมนี้เหรอเอาจริงดิ เฮ้ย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  บ๊อบบี้ชาวตั้นโอ้โหเอาไปให้อีกหนึ่งเม็ด ลูนี่ไม่เอาเดี๋ยวปู่เอาเอง สองหนึ่งอีกครั้งครับ โดยทันเซอร์ ฮะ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  เอาหน่อยลูนี่โอ้โห พี่เวนผมไม่เอาเลยว่ะ กุลิตดวนบูโน่โอ้โห อย่าบอกนะโอนาน่าเซฟลูกพ่อ ในใจโอนาน่ามันก็ยังรักแมนยูอยู่ แต่ทำไมรู้สึกว่า ส่วนสูงนอกเกม มันดูไม่สูงเลยว่าคนดู โอนาน่าเวลูป ด้วยซ้าย ชีวิตจริงทำไมดูมันไม่สูงเลยวะ ทำไมในเกมมันสูงร้อยเก้าสิบเลยอะ บ๊อบบี้ชาวตันโอ้ย ละ เกมนี้วินก็โอนาน่ายังไม่เห็นเซฟนะตอนนี้ ยังไม่มีลูกเซฟสวยๆให้เราเห็นต่อใคร ไปครับ โอ้ยเคียรินี่ขามันถึงเฉยโอ้ขาถึงได้ไงวะ เมื่อกี้จะง้างแล้วนะชิบหาย ยิงตามน้ำเลยเกือบหายครับ ยังยังไม่มีการเซฟนะ และมาต่อครับครึ่งหลังเอาโอ้โห นิดเดียว โอ้โหและโดนแล้วครับ โดนแล้วดิ ไปลูกนี้แหละลูกนี้แหละโอ้โหลูกนี้ เสาแรกครับวิ่งมาชบไม่ได้วะ ฮะ โอนาน่า มึงทำไรอะหนุ่มโอ้โห เออมันมันมันก็ไม่ต่างกับตอนอยู่แมนยูหรอวะมันทำอะไรวะเมื่อกี้ โอ้ผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าดีหัวรอดในวันที่ผมเอาฮา กูก็ฮาในวันที่มึงเอาจริงเหมือนเดิมเนี่ย เพื่อน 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 โอ้ ไม่ได้งานเขาสักทีสภาพ ชาวตันโอ้โหโคตรแบกเลยคุณปู่ คุณปู่ยังแบกเลยเกมแรกยิงไปสามเกมนี้เอาอีกหนึ่ง ฮะ ทำไมโบกไปทางนั้นวะ มาโอ้ยยังยังครับทิศทางไม่ได้ถึงขั้นที่โอนาน่าต้องบินครับ ออกไปนู่นเลยชวายสไตเกอร์ บูโอ้ยบู เรียบร้อยครึ่งแรกครับ ตับคุณปู่ชวายสไตเกอร์โอเคโอ้โหดีนะประตูเขาแบบ ถอยหลังเขาไอ้นี่ครับ เนี่ย วิ่งเป็นอะไรนะถ้าใครทันสมัยก่อนเกม Trail Runner มันชื่อตัวอะไรวะ เออ ไปถอยให้เลยนะครับอันนี้ถอยให้เลยนะ ถอยให้เลยนะโอ้โหแล้วเขาจะยิงในระยะนี้ มา ยิงมาอีก โอนาน่าบอกถ้ายิงอย่างเงี้ยยิงมาเหอะ ได้ยันวาง โอ้โหดู เขาจะยิงไกลอย่างเดียวเลยเว้ยคือมันจะ power shot อย่างเดียวเลยเว้ยไอ้หนุ่มเนี่ย เออ ปั่นมา โอเค เกมสุดท้ายมันต้องมีให้เซฟให้เห็นแบบเยอะๆหน่อยว่ะคือตอนนั้นตอนเนี้ยที่ผมต้องการนะผมต้องการลูกที่โดนยิงแบบปั่นเว้ยนะครับซึ่งมันไม่มีไงเกมเมื่อกี้เขาก็ยิงแบบเรียกว่าไง power shot ใส่เราอย่างเดียวอะนั่งถามถึงเลยว่าเก่งหรือไม่เก่งนี่คือคุณปู่ชาวตั้นครับเพราะกำลังแบกทีมนี้อยู่จากชื่อคลิปที่โอนาน่าแบกแมนยูไม่ใช่ชาวตั้นแบกสิบเอ็ดตัวสิบตัวคุณปู่บอกโอ้โหแก่แล้วยังให้ปู่มาแบกอีกเหรอลูกเอ้ย ชิบหายละมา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 ยังโดนว่ะยิงหน่อยมายิงหน่อยมายิงมา โอ้โห เขาเลี้ยงมาเข้าขาเราอะเด็ เอาไหมล่ะ มันตัว แอล บี ไงมันไม่ใช่ตำแหน่งหลักไงครับมันจะมาปั่นได้ไงล่ะถูกปะล่ะ และสโคโชไง โอ้ย งานมาพม่าบุกกาลินชาไหลต่อมาที่ ผมก็ยังฮาในวันที่ผมเอาจริง โอนาน่า โอนาน่า นาน่า ไป เวลูนี่มันต้องเอาแล้ว มันหลายเกมแล้วเว้ยมันหลายเกมแล้ว คิดถึงตัวหนึ่งเลยนะคุณย่า เอาจริง โคตรอยากได้เลยแต่มันเข้าสัปดาห์สามป่ะนะผมจำไม่ผิดโอ้โหอันนี้ผมใจดีเกินไปครับ ถ้าเอาเมื่อกี้ ลูนี่เลี้ยงต่อไปยิงยิงได้ครับแต่ผมเลือกที่จะจ่ายไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเวียดบูโน่เฟอร์นันเดสไปครับ ไปครับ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  กัปตันบู โน่เอ็มมูโม เอามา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 ยิงหน่อยเร็วเอามายิงหน่อยเร็วเอามายิงหน่อยเร็ว ตัดเข้าซ้าย คือพี่ มึงเห็นประตูกูเป็นโอนาน่าแล้วมึงจะยิงอย่างนี้เลยเหรอ มันหมิ่นเกินไปป้าอย่างเนี้ย หมิ่นเกินไปนะเออมา ยิงดีๆหนุ่มเอา เออมาดิ ปั่นมา ไหวชิว ถ้ายิงอย่างเงี้ยได้เป็นชาติ โอนาน่าบอก เรียบร้อยครับ สี่เกมวินสามก็อยู่ผมช่วงต้นคลิปกลางคลิปและท้ายคลิปแบบนี้ก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากกับผม Laemsing มาแจกของรางวัลให้กับว่าที่ผู้โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับและคลิปที่แจกในวันนี้ก็คือคลิปของแลกเปลี่ยนต่อเวลาพิเศษ อี พี ห้าสิบห้า นั่นเองคนดูคลิปที่ลงไปหนึ่งวันจะสองวันยอดวิว ห้าจุดสอง หมื่นยอดไลค์ หนึ่งจุดหก พันคอมเมนต์สองร้อยหกสิบห้าคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวเรามาทำการกองคอมเมนต์เพื่อหาผู้โชคดีกันเลยฮะมาครับ มันจะน้อยหน่อยนะก็ถือว่าอ่านง่ายครับนี่ครับและ เนี่ยโอนาน่าที่ขอมาของคลิปนี้ก็มาจากอันนี้เลยนะครับโอเคนะครับเรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีในคลิปนี้พร้อมแล้วกดครับคุณ สวัสดีครับ ยินดีด้วยครับผม นะสำหรับสวัสดีครับที่ได้ของรางวัล ในวันนี้ไปนะครับทำการแคปหน้าจอแคปบัญชี YouTube แล้วก็ทักมาที่ IG ด้านบนนี้มาได้เลยนะฮะทักว่าว่าติดต่อรับของรางวัลยินดีด้วยนะครับส่วนคนที่ไม่ได้ต้องเสียใจไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe และคอมเมนต์มาหวังว่าชื่อหน้าตรงนี้นั้นจะเป็นชื่อของคุณแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับก็เรียบร้อยครับคนดูเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับอันเดโอนาน่าของเรานะครับผมพูดตามตรงนะมันก็เท่าที่เล่นสี่เกมเนาะมันก็จะไปโทษโอนาน่าตัวเดียวไม่ได้เว้ยเพราะว่ากองหลังเรามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นน่ะเพราะนั้นก็ถ้าดูโดยรวมผมว่าตัวส่วนสูงมันก็ พอใช้ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้ลงไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะยังเอาโอนาน่าเนี่ยเล่นในทีมหลักของผมอยู่ก็คือเอาแทนที่ของกูตัวไปนั่นเองเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าโอนาน่ามันจะเซฟจริงหรือไม่เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะครับในไลฟ์ละกันก็ประมาณนี้เลยทุกคนสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับของอันเดรโอนาน่าของเรานะครับผมนะก็จบกันไปที่ทุกคนขอมาเนาะเห็นขอกันมาเยอะมากๆนะครับก็ทำให้แล้วนะนะครับนะใครที่ขอกันไว้หรือว่าใครที่ไม่ได้ขอก็ตามนะครับก็อย่าลืมฝากนิดเดียวครับไม่ทำอะไรเยอะเลยฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้และคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับผมนะมันจะได้แบบมีแรงกำลังใจในการทำคลิปในช่วงปีใหม่นี้หน่อยนะครับนะก็จะปีใหม่แล้วนะครับจะคริสต์มาสแล้วเดี๋ยวมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนอยู่นะครับนะยังไงเราเจอกันอีกทีในวันพรุ่งนี้ครับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้กระผมแหลมสิงห์ก็กราบลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านมากครับที่รับชมจนจบขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.